ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
ประกันสังคมแจ้งผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายเงินสมทบอัตราใหม่ลดลงได้แล้ววันนี้ ระบุไม่ต้องกังวล กรณีจ่ายเงินสมทบเต็มจำนวน งวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2565 สามารถขอรับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินได้แล้ว นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เปิดเผยว่าพระราชกฤษฎีกาประกาศลดอัตราเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 เหลือ60% ของเงินสมทบต่ออีกเป็นระยะเวลา 6 เดือน ในงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2565 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประกันตน ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ในอัตราใหม่ 3 ทางเลือกคือ ทางเลือกที่ 1 จากเดิมจ่าย 70 บาทต่อเดือน อัตราใหม่จ่ายเป็น 42 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 จากเดิมจ่าย 100 บาทต่อเดือน อัตราใหม่จ่ายเป็น 60 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ 3 จากเดิมจ่าย 300 บาทต่อเดือน อัตราใหม่จ่ายเป็น 180 บาทต่อเดือน กรณีผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนในอัตราเดิมก่อนหน้าประกาศกฎกระทรวงลดอัตราเงินสมทบออก สามารถดำเนินการยื่นคำร้องขอรับเงินคืนในส่วนที่ชำระไว้เกินจำนวนได้ โดยดาวน์โหลดแบบฟอร์มการขอรับเงินคืน สปส. 1-40/7 ในเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th พร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธกส.และธนาคารออมสิน ซึ่งเป็นบัญชีธนาคารของผู้ประกันตน ส่งเอกสารทางไปรษณีย์มายังสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขา หรือยื่นทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ โดยไม่ต้องเดินทางมาณสำนักงานประกันสังคม ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ประกันตนตามที่แจ้งไว้ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้